อัปเดตพอตใหม่มาแรงและน่าใช้ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งรอบนี้บอกได้เลยว่าแบรนด์ดังๆมากันแบบครบถ้วนไปรับชมพร้อมกันในคลิปนี้เลย เริ่มที่ตัวแรกนะครับกับ Voopoo VMate Pro ทู นั่นเองนะครับแบรนด์โปรดของผมเลย ซึ่งผมใช้ VMate มาเกือบทุกรุ่นนะ รุ่นนี้เปิดตัวมาในสโลแกน Meet Your New Mate นั่นเองนะครับ ซึ่งในรอบนี้การออกแบบนะครับเน้นความทันสมัยอัปเกรดในเรื่องของพื้นผิวสัมผัส แล้วก็ตัวเครื่องที่ดูดีมีระดับ ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะดูใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อน แต่ว่าน้ำหนักโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเบาอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับเปิดตัวมาทั้งหมด เจ็ด สีหลากหลายสไตล์เลยนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด ศูนย์จุดห้าสี่ นิ้วนะครับซึ่งเป็น side display อยู่ด้านข้างอยู่แล้วตามสไตล์ของ VMate แล้วก็มีโหมด Eco แบบใหม่มานะครับจดจำพฤติกรรมการใช้งาน การจ่ายไฟที่คงที่ไม่ต่างจากโหมดธรรมดา เพียงแต่ว่าประหยัดพลังงานมากขึ้นนะและนอกจากโหมด Eco นะครับเขาก็มีโหมด Power ที่จ่ายไฟสูงสุดได้อยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะครับแล้วก็สามารถเล่น อาร์ ดี แอล ได้ แล้วก็มากับแบตขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ Super Fast Charge ด้วยที่ สี่สิบ นาที ชาร์จแล้วเต็มแน่นอน การใช้งานมีการใช้งานแบบ auto นะครับแล้วก็มีสวิตช์ในการปรับโหมด ปรับ flow ลมได้นะครับแล้วก็มีไฟสถานะการใช้งานใต้ฐานนะครับแล้วก็การใช้งานหลากหลายแน่นอนนะครับใช้หัวร่วมกับ Top Fuel แล้วก็ VMate วี ทู Cartridge ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับถ้าให้บอกรุ่นนี้เนี่ยจะเน้นการอัปเกรดในเรื่องของแบตที่เยอะขึ้น รวมถึงดีไซน์ที่ดูดีขึ้นด้วย ใครที่ต้องการแบตอึดๆ อยู่ยาวๆเนี่ยตัวนี้ช่วยได้แน่นอน ตัวต่อมานะครับกับ Smok T-Force Kit นั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับมากับสโลแกน Two for Optimal Certification ไอ้เอ้ย Two for Optimal Certification นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาในลายซีรีส์ใหม่เลย เปิดตัวมาทั้งหมด ห้า สีครบถ้วนนะครับ ใช้งานได้ สอง โหมด ก็คือมีโหมด normal แล้วก็โหมด boost ให้เราใช้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถปรับ airflow ได้นะครับ ทั้ง เอ็ม ที แอล อาร์ ดี แอล แล้วก็รอบนี้ให้จอมาใหญ่ถึง หนึ่งจุดแปดหก นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นจอสีด้วยนะครับ แล้วก็เห็นเครื่องเล็กๆแบบนี้เนี่ยแบตให้มาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ ซึ่งการใช้งานตัวนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาต้องใช้หัวของตัวเองเท่านั้นนะครับ มีทั้งหมด สอง ขนาดคือ ศูนย์จุดหก และ ศูนย์จุดแปด ในปัจจุบันนะ ซึ่งตัวหัวตัวนี้เนี่ยจะเน้นความพิเศษอย่างหนึ่งคือตัว pod เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่ใหญ่ถึง สิบ มิลลิลิตร ผมบอกได้เลยว่าใหญ่มาก เติมทีนึงเน่าคาหัวไปเลยนะครับ อันนี้ก็ลองคำนวณดูนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ดีไซน์ใหม่ แล้วก็เน้นในเรื่องของการใช้งานที่ง่ายตามสไตล์ของ Smok ที่เป็นสาย เอ็ม ที แอล นั่นเอง ตัวต่อมานะครับ Uwell Caliburn จี สี่ Classic นั่นเองนะครับ มากับสโลแกน Craft the Classic นั่นเองนะครับ เน้นในเรื่องของดีไซน์ที่มีความประณีตหรูหราบวกกับความไฮเทคหน่อยๆนะครับเปิดตัวมาทั้งหมด สี่ สีแบบเรียบๆง่ายๆนะครับ ซึ่งผิวสัมผัสเนี่ยเขาก็เคลมมาในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็สบายมือนั่นเองนะครับ หลักๆในรุ่นนี้นะครับก็ใช้เทคโนโลยี Twin Sensor ในการตรวจจับเซนเซอร์ตอบสนองได้ไวให้กลิ่นที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทนทานมากขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอวะ และการใช้งานนะครับ ตัวนี้นอกจากใช้เซ็นเซอร์ได้แล้วเนี่ยก็สามารถกดใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานหลากหลายแน่นอนนะครับ output อยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ built-in ในตัวขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญในรุ่นนี้เนี่ยจะมี Dynamic Ambient Light ด้วยนะครับ บอกสถานะการใช้งานต่างๆ เวลาที่เราใช้นะครับ รวมไปถึง แอล อี ดี อาร์ จี บี สิบสี่ ดวงนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะแล้วก็วิบวับเท่มากสำหรับคนที่ชอบสายนี้นะครับ แล้วก็ปรับลมได้ สอง แบบนะครับ มี Airflow ที่ตัวเครื่องที่เราสามารถปรับได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Airflow ที่ตัวหัวด้วย ถ้าบอกก็คือเป็นรุ่นใหม่ที่พัฒนามาในเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็ไม่มีข้อตังไม่มีข้อกังขาแน่นอนในเรื่องของกลิ่นที่ดีอยู่แล้วกับตระกูล Caliburn นั่นเอง ตัวต่อมานะครับกับ Vaporesso iMate โอ เอส นั่นเองนะครับ มากับสโลแกน Innovation Inform Tech in Style นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ผมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่สามารถถอดตัวเครื่องออกมาจากตัวแท้งได้นะครับ อาจจะดูไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ถ้าดูจากภาพเนี่ยมันแทบจะเป็น Apple Watch แล้วทุกคน คือถอดตัวเครื่องเราเนี่ยไปใส่ในเครื่องไหนก็ได้ ตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของแพลตฟอร์มของเขานะครับ ที่สามารถเอาไปใช้ติดกับใช้แล้วทิ้งได้ด้วยนะครับ ติดกับตัวเครื่องที่แบบเติมน้ำยาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูมีความไฮเทคมาก รวมถึงเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ยสลับตัวเครื่องง่ายขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เคลมมาในเรื่องของแฟชั่นที่แบบเขาภาคภูมิใจมากสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งพอผมมองจากตัวรูปแล้วก็ teaser ของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะภูมิใจในสายแบรนด์ของตัวเองนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถไปทางอื่นได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นก็อาจจะหลากหลายในแบรนด์ของตัวเองที่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเครื่องได้เยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวจอของเขาเนี่ยมากับ ที เอฟ ที Screen ขนาด หนึ่งจุดแปดสาม นิ้วนะครับ สามารถดูโหมดดูพับดูแบตได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนธีมหน้าจอได้ทั้งหมด สิบ แบบ ซึ่งเป็น Visual Theme สามารถขยับได้นะสำหรับตัวธีมเขานะครับ แล้วก็ด้านกลิ่นเนี่ยก็มากับ Codex Codex แล้วก็ด้านกลิ่นเนี่ยก็จะมากับ Colex สามจุดศูนย์ Tech นั่นเองนะครับ ที่ใครใช้งาน Vaporesso รู้จักดีอยู่แล้ว กลิ่นดีแล้วก็smooth แน่นอนนะครับ แบตเนี่ยให้มา หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มากับ fast charge ที่สามารถชาร์จได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาทีนะครับ เต็มก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีบวกลบนะครับ แล้วก็ตัวแท้งค่อนข้างใหญ่อยู่ที่ หก มิลลิลิตร นะครับ ใช้งานกับตัวของ iMate Pod ได้ทั้งหมดเลย รวมไปถึงใช้แล้วทิ้งที่สามารถสลับใช้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ เปิดตัวมาทั้งหมด ห้า สีพื้นฐานนะครับ ตัวกรอบเนี่ยเป็นโลหะแบบพรีเมียมนะครับ ที่เปลี่ยนสีแค่ตัวกรอบนะ ตัวเครื่องไม่ได้เปลี่ยนนะครับ หลักๆก็น่าสนใจนะ เป็นระบบที่แปลกตาดี แต่ต้องมาลองใช้กันดูว่ามันเสถียรแค่ไหน แล้วตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ มากับ Voopoo อีกแล้วนะครับ กับ Voopoo Argus Matrix นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเท่มากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ มากับสโลแกน Cyber into Next Future นั่นเองนะครับ อันนี้คือ Future จริงๆ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยไฮเทคมากนะครับ เน้นความไซไฟเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งเป็น pod ตัวแรกของทาง Voopoo ด้วยนะครับ ที่เป็นหน้าจอ curve แบบ Full Screen และมีไฟ ฝังอยู่ด้านใต้นะครับ เหมือนกับมีจอฝังอยู่ในตัวเครื่องทั้งหมดเลย อันนี้คือดูล้ำมากดูเท่มากนะครับ แต่ว่าจริงๆ VooPoo ก็เคยทำมาแล้วนะที่เป็น feel ดาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟแบบ dynamic นะครับที่ฝังอยู่ในตัวเครื่องเหมือนกับแผงวงจรนะครับ ให้ feel ที่มีความไฮเทคเป็นหลักนะครับ และตัวไฟของหน้าจอเนี่ยก็ไฮเทคเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าทุกการใช้งานเนี่ยมันจะแสดงผลต่างกันนะครับ ถ้าดูจากวิดีโอเนี่ยคือมันเท่มากจริงๆนะครับ แล้วก็มีไฟล้อมกรอบจอด้วยนะครับ ให้ feel เหมือนกับชิปพลังอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งก็ดูเท่ดีนะครับ รวมไปถึงการฝังชิปตัวใหม่นะครับ แล้วก็ใช้หัวแบบ iCosm Code สองจุดศูนย์ ที่ดีอยู่แล้ว เปิดตัวมาทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะครับ แบบล้ำๆเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แบตเตอรี่ built-in มาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ output อยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถปรับวัตต์ปรับ Airflow ได้ตามความต้องการเลยนะครับ ไม่มี fix สำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนการใช้งานใช้งานกับ Argus Pod Family ได้ทั้งหมดหลักๆ แล้วเนี่ยเป็นตัวที่เน้นในเรื่องของดีไซน์ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ผมบอกได้เลยว่าดูดีเกือบทุกตัวนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ดังที่เปิดไลน์ซีรีส์ใหม่มาแบบครบครันนะครับใครที่มีตัวไหนที่อยากจะแนะนำเราเพิ่มเติมที่เราไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ หรือใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยที่ ไลน์ at okm สองสี่ นั่นเองนะครับชอบคลิปกดไลค์ชอบมาก Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราสักคนละหนึ่งทีแล้วกัน วันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมกับพอดที่กำลังจะเปิดตัวในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วแล้วกันนะครับ บาย